สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกท่านครับเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับเราเจอกันวันนี้กับโปรแกรมฟุตบอลประจำค่ำคืนวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนครับวันนี้ 26 เมษายน 2568 ครับยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ลีกใหญ่ๆ ก็ยังลงทำการแข่งขันครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาลีกเอิงฝรั่งเศสและยังอีกเยอะมากครับที่นัทไม่ได้เอ่ยถึงในค่ำคืนวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคอฟุตบอลไม่ควรพลาดครับและแน่นอนว่าเจอกับนัทตรงนี้ครับมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้คัดมาฝาก3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ครับวันนี้คู่แรกครับคู่ที่2และคู่ที่3เนี่ยจะเป็นคู่ไหนกันบ้างติดตามคลิปนี้ให้จบไม่ต้องคัดนัทจัดมาให้เลยครับ คู่แรกสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมองไปที่เกมระหว่างเชลซีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับเจ้าถิ่นอย่างเชลซีเนี่ยพวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะมากพอสมควรครับเงื่อนไขวันนี้1ประตูไม่เพียงพอครับต้องชนะให้ขาดด้วยผลต่างประตูถึง2เมตรถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้ครับเท่าที่นัทเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาเนี่ยแม่ค่ำคืนวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของนัทเทใจไปที่ทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันได้เลยครับถ้าจะแพ้วันนี้เนี่ยเต็มที่1เมล็ดไม่ถึง2อย่างแน่นอนครับและมีโอกาสด้วยซ้ำไปที่จะบุกมาแบ่งแต้มกับทางด้านของเชลซีครับเชลซีมีผลงานที่ดีกว่าครับจากช่วง5เกมหลังสุดจากทุกรายการพวกเขาเก็บชัยไปถึง3เสมอ1และหลุดแพ้ไปเพียง1เกมและที่สำคัญเนี่ยวันนี้ยังกุมความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยแต่ประมาททีมอย่างเอเวอร์ตันไม่ได้ครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการแม้ผลงานจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับเอเวอร์ตันเองครับพวกเขาชนะ1เสมอ2และหลุดแพ้ไป2เกมแต่เจาะลึกไปดูโปรแกรมของพวกเขาจริงๆ5เกมหลังสุดคือโปรแกรมที่โคตรจะหินครับเจออย่างแมนซิตี้เจออย่างลิเวอร์พูลเจออย่างอาร์เซนอลแต่พวกเขาเนี่ยเจอทีมใหญ่ก็ทำผลงานได้ดีเสมอครับแม้วันนี้จะผลงานดูด้อยกว่าคุณภาพของตัวนักเตะเป็นรองและยังเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ว่าเอเวอร์ตันคือบอลระบบครับและที่สำคัญเนี่ยทางด้านของเชลซีเองแม้จะลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแต่วันที่2ที่จะมาถึงก็ยังมีโปรแกรมฟุตบอลครับสำหรับถ้วยนะครับที่เขายังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ก็คือยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้นัดมองว่าเอเวอร์ตันแพ้ไม่ขาดครับเทใจไปที่ทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันได้เลยครับ คู่ที่2ครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวันนี้มองไปที่เกมระหว่างวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างวูฟแฮมตันครับพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะเท่านั้น1เมล็ดยก2เมล็ดกินครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยค่ำคืนวันนี้เทใจครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างวูฟแฮมตันได้เลยครับวันนี้พวกเขาชนะได้อย่างแน่นอนไปลุ้นเมล็ดที่2ก็พอครับเจ้าถิ่นอย่างวูฟครับแม้จะไม่มีลุ้นอะไรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วครับแต่ว่า5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยแม่ผลงานยอดเยี่ยมเหลือเกินเก็บชัยชนะติดต่อกันมา5เกมติดครับแล้ววันนี้ยังได้เปรียบเล่นในบ้านของตัวเองแม้จะไม่มีลุ้นแต่การที่เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยจำเป็นมากๆครับที่จะต้องเล่นเอาอกเอาใจแฟนบอลของตัวเองส่วนทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ไม่มีลุ้นเช่นเดียวกันครับแต่ว่าสถานการณ์ต่างกันเยอะพอสมควรเลสเตอร์ครับตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับฤดูกาลนี้และบวกกับผลงานที่แย่ แบบว่าตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับพูดแบบนี้ดีกว่าแล้วก็5เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยพวกเขาทำได้ดีที่สุดแค่เสมอ1เกมและหลุดแพ้ไปถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดและวันนี้ยังเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยมองดูว่าวันนี้ครับถ้าวูฟแฮมป์ตันไม่ใช้โอกาสเปลืองจนเกินไปชนะได้อย่างแน่นอนครับ1เมล็ดไปลุ้นเมล็ดที่2เพื่อกินก็พอครับเทใจไปที่เจ้าถิ่นอย่างวูฟแฮมป์ตันได้เลยครับ คู่ที่3ครับเราปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีครับสำหรับคู่นี้สั้นๆเลยครับเป็นเกมระหว่างฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านรับการมาเยือนของดอร์ทมูลด์ครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเป็นดอร์ทมูลด์ถูกมองว่าดีกว่านะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ดอร์ทมูลด์บุกไปเองเนี่ยเงื่อนไขของเขาบังคับชนะเท่านั้นครับ1เมล็ดเอเล็กๆ2เมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับเทใจไปที่ดอร์ทมูลด์ได้เลยครับดอร์ทมูลด์เนี่ยไม่ต้องโฟกัสอะไรใดๆเลยครับตอนนี้โฟกัสในลีกเท่านั้นครับเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยยังมีสิทธิ์ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับประกอบกับทั้งแม้วันนี้เนี่ยเสียเปรียบการรับบทเล่นเป็นเกมเยือนแต่ว่าด้วยคุณภาพของตัวนักเตะและระบบทีมเป็นพวกเขาที่ดีกว่าชัดเจนครับและแนวตั้งนี้เองแม่เปิดมาเป็นอกเป็นใจเสียเหลือเกินสั้นๆครับสำหรับคู่นี้ดอร์ทมูลด์ครับวันนี้บุกไปคว้า3คะแนนได้อย่างแน่นอนครับสำหรับ3ทีมวันนี้ครับจัดไปเลยครับวันนี้ชอบทีมไหนตามมาได้เลยแยกในทุกตัวไม่ต้องรอครับการันตีมีกำไรอย่างแน่นอนแต่นี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลเนี่ย 300-400 คู่เพราะฉะนั้นนี่แค่ออเดิร์ฟแค่น้ำจิ้มครับของจริงอยู่ในชมรมตามมาเจอกับนั้นในชมรมได้เลยครับทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ